พญาน้อยชมตลาด สวัสดีครับเอาสวัสดีดิลุงสงบ มายืนสงบนิ่งอยู่ได้
เอานี่เขาใช้สมาธิ
เอาละครับผู้ชมครับและนี่คือพญาน้อยชมตลาดท้าชน วันนี้ขอใบ้โจทย์เพิ่ม
เอาละ
และคำใบ้ในโจทย์นะครับวันนี้นะครับ นั่นก็คือมีสารโปรไบโอติกซึ่งมีประโยชน์กับร่างกายครับ โอ้ยเป็นอะไรล่ะโปรไบโอติกรู้จักไหมเจ้าตาย
โอ้โหสนิทกันเรียนมารุ่นเดียวกันเลยครับผม
อันนั้นมันโปลิโอ
ไอ้บ้า
พญาน้อยชมตลาดท้าชนวันนี้นะครับมาแข่งขันกันที่บางหลวงจังหวัดนครปฐมครับซึ่งทางทีมแอปเบลแอปแอของนายต่ายเนี่ยก็ได้ทั้งสองคู่รั่วพี่คนึงและพี่โอมาร่วมทีมส่วนพญาใจแอนก็ได้พี่จิ๋มและพี่สงบผู้สงบเสงี่ยมสมชื่อจนต้องเอามาตั้งชื่อทีมว่าทีมสงบจิตเลยทีเดียวและจากเมื่อวานครับทั้งสองทีมผู้แข่งขันก็ได้ฟาดฟันกันอย่างเผ็ดร้อนผลคะแนนที่ออกมาก็เรียกว่าไล่เบียดไล่กันมาเลยทีเดียวทีมสงบจิตของพญาใจแอนนำอยู่3-2 คะแนนครับและวันนี้จะนำต่อหรือจะโดนแซงก็ต้องไปดูกันละครับ ในวันนี้เราจะมาสัมผัสและทำความรู้จักประวัติความเป็นมาการตั้งถิ่นฐานและวิถีชีวิตบรรยากาศโบราณตลาดบางหลวงลศ122บ้านเก่าเหล่าเต็งไม้ตลาดเก่าแก่นับร้อยปีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมที่ยังคงอนุรักษ์ความดั้งเดิมไว้อย่างมีเสน่ห์และอัตลักษณ์
ที่นี่เขาเรียกว่าตลาดบางหลวงตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเราเรียกว่าตลาดบางหลวงบ้านเก่าเหล่าเต็งไม้หรือรศ122นะครับที่นี่เป็นชาวจีนแต้จิ๋วส่วนใหญ่ก็จะอพยพมาจากกวางตงนะครับมาอยู่ที่นี่ในอดีตเนี่ยนะครับที่นี่ ก็เป็นชุมชนรวมศูนย์ของการค้าขายนะครับจากเมืองกาญราชบุรีนครปฐมเช่นหน่อไม้ถ่านหนังสัตว์พวกเขาสัตว์ พวกพริกพวกสินค้าเนี่ยมาที่นี่เอาเกวียนมาแล้วจากนั้นพ่อค้าเป็นชาวจีนในตลาดเนี่ยก็ซื้อรับซื้อส่วนบ้านเรือนเนี่ยนะครับ ก็จะในระยะ70 80 ปีจะเป็นแบบนี้ครับ นะครับก็จะอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 6 แต่ก่อนหน้านั้นนะครับไปอีกเป็นร้อยปีสมัยต้นรัตนโกสินทร์นะครับตอนผู้ท่านเคยผ่านมาทางนี้แล้วก็เขียนกวีเป็นนิราศสุพรรณนะครับก็พูดถึงกล่าวถึง
ใครที่อยากสัมผัสตลาดโบราณแห่งใหม่ของจังหวัดนครปฐมเชิญได้เลยครับที่นี่อยู่ห่างจากอำเภอบางเลนเพียงแค่10 กว่ากิโลเมตรคุณจะได้เห็นรูปแบบวิถีชีวิตคนชนบทที่เรียบง่ายแม้ปัจจุบันความเจริญเข้ามาสู่ตลาดและชุมชนบ้างแต่ที่นี่ก็ยังคงไว้ซึ่งบรรยากาศโบราณที่ยังคงไม่ลืมเลือนครับ
พญาน้อยชมตลาด
และตอนนี้เราอยู่กับทีม
แอปเปิลแอ
แหมชื่อทีมน่ารักล้ำสมัยมากๆเลยอ่ะพร้อมหรือยัง
โอ้โห
ถ้าพร้อม
ทีมเราพร้อมอยู่แล้วครับ
แล้วเปิดแผ่นป้ายเพื่อดูภาพเลย
ไม่ใช่แผ่นป้ายครับซองครับหญิงเมย์ <laughs> ให้ไหว้เจ้าแม่ทับทิมโดยทำตามขั้นตอนไหว้ทั้งหมด6จุด ใช้ธูปกี่ดอก ให้อ่านวิธีการไหว้ เจ้าแม่ทับทิมเอาเองเพราะมีขั้นตอนบอกวิธีการไหว้อยู่แล้ว ปลอลืมบอกไป
ว่า
ธูปที่ไหว้อยู่กลางน้ำ
ฮะ
แต่ไม่เปียก ธูปที่ไหว้อยู่กลางน้ำ แต่ไม่เปียกความหมายคืออะไรพี่อยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียก
ธูปที่ใช้ว่าอยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียกโอ้โหคำใบ้ยากพอๆกับทฤษฎีหลุมดำเลยครับทางนายตายและลูกทีมแอปเบลยังคิดอะไรไม่ออกก็วิ่งไปที่ศาลก่อนละครับเพื่อที่จะเจออะไรเป็นเบาะแสระหว่างทางโอ้โหให้ดินตายเถอะวิ่งไปวิ่งมาดันเจอเบาะแสจริงๆซะด้วย
อยู่กลางน้ำแต่ว่าไม่เปียก
เพราะว่าเขาบอกว่า ปลอลืมบอกไป
อ้าวไม่เปียกอยู่กลางน้ำก็เนี่ยตอนนี้เราอยู่กลางน้ำเปล่าตอนนี้เราอยู่กลางน้ำ
ธูปที่ไหว้ อยู่กลางน้ำไม่เปียก เดี๋ยว
หาก่อน
อาจผมว่าอยู่กลางน้ำเนี่ยสะพานเนี่ยกลางน้ำของจริงเลย
เราต้องเฉลียวนะ
พี่หนึ่ง
ว้ายหญิงเห็นแล้วหญิงเห็นแล้วมองดีๆมองดีๆลึกๆลึกๆมองลงลึก
อ้าว อยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียก
หญิงไม่ได้ใบ
มาเดี๋ยวผมดึงให้ก็ได้
หญิงไม่ได้ใบอะไรเลยนะหญิงไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
อยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียก นี่อยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียก
ดีมากค่ะ
โอเคเราได้มาแล้วเราได้ธูปมาแล้ว
ก็ถือว่าทีมแอปแบลเดินทางไปยังศาลเจ้าแม่ทับทิมแบบอาวุธครบมือแล้วครับเจอธูปแบบโชคดีสุดๆอย่ามาตกม้าตายก่อนตอนท้ายแล้วกันนะครับในตาย
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าจุดธูปบูชาเจ้าแม่ทับทิม14ดอก จุด1ถึง4ทีละ3ดอก จุด
จุดที่หนึ่งจุดที่สี่จุดทีเดียวแล้วเราก็ค่อยเสียบตามจำนวนไงในตาย
อ๋อ 14ดอกงั้นเดี๋ยวผมนับให้พี่นะ
ศาลเจ้าแม่ทับทิมก็จะมีให้ไหว้อยู่ทั้งหมด6จุดนะครับจุดที่1ถึง4เนี่ยใช้3ดอกจุดที่5ถึง6ใช้1ดอกแต่ตอนนี้ปัญหาใหญ่ของทีมแอปแบลก็คือไม่มั่นใจครับว่าโจทย์เนี่ยให้จุดธูปหรือไม่ต้องจุดธูปโอ้คิดเยอะไปปะเนี่ย
เอาเสียงส่วนใหญ่เรามีทั้งหมด3เสียง จุดกี่เสียงจุดกี่เสียง
เอาจุดมาแล้วเราก็จุดเถอะ
ผมจุด
หญิงไม่เกี่ยวนะหญิงไม่เกี่ยวนะ
พี่จุดไหม จุดไหมพี่จุดนะเอาไปจุดกันนะผมก็จุดนะ เพราะว่าถ้าตามขั้นตอนนะใช่ไหม
ก็สรุปว่าต้องจุดนะครับพร้อมตบเท้าครบทีมเข้าไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมมาถึงตรงนี้ก็ทำตามโจทย์เรียบร้อยหญิงเมย์ก็เตรียมแจกวัตถุดิบประจำวันที่2เลยครับซึ่งก็คือ
และตอนนี้
ครบยังชัวร์ยัง
ชัวร์แล้วครับครบแล้วพี่โอ
ชัวร์3คนเลยนะคะ
ชัวร์เลยฮะ
ถ้าชัวร์หญิงแจกวัตถุดิบเลยนี่ค่ะ
วัตถุดิบคืออะไรครับ
ใบหนาด
ใบเตย
แหม
โอ้โห
ก็งงไปงาน
ใบเตย
<laughs>
งงเลยใบหน้าแจกใบเตย
โอเค จากใบเตยแล้ว
ขนมหวานแน่เลย
ครับผม
อ่ะพร้อมไหมถ้าพร้อมหญิงจะให้โจทย์ต่อไปเลยนะ
ครับผม
12 นาทีแล้ว
หลังจากทำการไหว้เสร็จให้ไปร้านหนึ่งที่มีชื่อว่า แฟนของพ่อ
อ๋อเป็นชื่อร้าน
แฟนของพ่อ
ร้านไปของพ่อ
ที่เป็นผู้ชายแล้วไม่ชอบเป็นผู้ชายแต่อยากเป็นผู้หญิง
แปลว่าร้านนี้มีคนแบบนี้
งงกันนะดิ
เอ้าไม่งง
งงก็ดิงงแน่ๆ
เขา
ไม่
ตรงเนี้ย
เขียนมาเขาเขียนมา
งง อ่านดีๆไม่งงอ่างงกันอยู่ไหม
งงกันนะดิ
โจทย์เนี่ยก็งงแหละครับ แต่ผมอะงงกับเสียงหัวเราะของพี่มากกว่าครับในตาย แฟนของพ่อที่เป็นผู้ชาย แล้วไม่ชอบเป็นผู้ชาย แต่อยากเป็นผู้หญิง นี่มันคำใบ้หรือคำถามอะไรครับเนี่ย
พอไปถึงแล้วถามว่าแฟนของพ่อที่เป็นผู้ชายแล้วไม่ชอบเป็นผู้ชายแต่อยากเป็นผู้หญิง แฟนของพ่อที่เป็นผู้ชายแล้วไม่ชอบเป็นผู้ชาย
แม่มีแม่แล้วแหละ
แต่
แปลว่า
แม่แต๋วเฮ้ยรู้แล้วผมรู้แล้วพี่มาตามผมมาเลยผมรู้แล้ว
อยากเป็น
ไป
มาเลยพี่
โอ้โห
เลย
ผมรู้แล้ว
โง่อยู่ตั้งนาน
เพิ่งจะถึงบางอ้อไง
ใช่ไหม
โอ้โหนี่ไงเราเดินผ่านมาเมื่อกี้เลยพี่
ไปเลยเลยรีบเลยเร็ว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 
ตามเลยครับ
ในตาเราทายหญิงไปทางไหน
ตามเลยพี่เร็วๆรองเท้าพี่คนละข้างแล้วพี่
โอ้โห รีบอะไรนักหนาเนี่ย รีบเป็นแฝงทับผิดแฝงถูก
อ้าว
คิดนี่ผมคิดไปไกลไงผมคิดว่าเป็นแบบสาวเพศสอง
อ่านก็งงอ่านก็งง
ฮะแม่แต๋วโอ้โหใกล้ๆตัวนะ
โอเคครับ เดี๋ยวข้ามฝั่งไปเราเดินข้ามมาเมื่อกี้เองพี่
ครับผมไปเลยฮะ
โอ้โหรู้คำตอบได้ยังไงครับพี่โอ แฟนของพ่อที่เป็นผู้ชายก็คือแม่ เป็นผู้ชายแต่อยากเป็นผู้หญิงก็คือแต๋วรวมกันเป็นร้านแม่แต๋วปาดเก่งอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แต๋ว
ไม่เอา
แม่แต๋วใช่ไหมครับ ชื่อแม่แต๋วใช่ไหมครับ ว่าแต่แม่แต๋วครับเวลาผมก็เดินไปแม่แต๋วไม่ส่งซองให้ผมบางทีนะเดี๋ยวเวลาผมหมดนะฮะ
เวลาเดินอยู่นะในตาย
ขอบคุณครับแม่แต๋วครับผม
ในซองมาแล้วอ่านเลยในตาย
น้ำตาจะไหลแม่แต๋ว แม่แต๋ว
เฮ้ยน้ำพริกคุณแม่น่าชิมเนาะ
ภารกิจต่อไปครับผมอุ้ยโอ้โหนั่งเลย
ผมก็ลุ้นอยู่
ให้ทำการบรรจุน้ำพริกกระเทียมโทนให้แม่แต๋วหน่อยพอดีมีคนสั่งเยอะ พอบรรจุเสร็จให้ถ่ายรูปคู่กับน้ำพริกพร้อมกับแม่แต๋วแล้วโพสต์ลงเฟซบุ๊กพญาน้อยชมตลาดแล้วเขียนว่าพญาน้อยชมตลาดท้าชน คนตลาดบางหลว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 ง
ภารกิจสุดท้ายของทีมแอปแบลวันนี้แล้วนะครับ หาร้านแม่แต๋วเจอแล้ว ก็ต้องมาช่วยแม่เขาทำน้ำพริกกระเทียมโทนกันหน่อยละครับ ทั้ง 3 คนต้องบรรจุให้ได้ 10 กระปุกภายในเวลาที่กำหนดไว้ จากนั้นก็ถ่ายรูปอัพลงเฟซบุ๊กพญาน้อยชมตลาด เป็นอันจบภารกิจครับ
นะไม่เกินนะ
แม่ครับโอเคไหมครับผมอ้าวโอเคครับหญิงเมย์พี่สองคนมั่นใจไหมโอเคไหม
มั่นใจครับผม
โอเคนะผมมั่นใจที่สุดเลย
มันจะโอเคงั้นหยุดเวลาค่ะ
เอ๊
หญิงมีของให้เลือกสองอย่าง ระหว่างขิงแก่ และน้ำตาลปี๊บ เลือกอะไรคะ
เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ขิงแก่กับน้ำตาลปี๊บ
คิดดูดีๆนะวัตถุดิบที่เราได้มีอะไรบ้าง
เราได้อะไรมาบ้างนะ น้ำตาลไหม
น้ำตาล
กะทิ
ใบเตย
น้ำตาลใบเตยกะทิ แล้วทีนี้เราจะเป็นขนมอะไรแอบเบลแอแอจะเลือกระหว่างขิง กับน้ำตาลปี๊บทีมเราจะเลือกอะไรดีพี่
ขิงครับ
โอเค
ผมก็เลือกขิงถ้าอย่างนั้นทีมผมเลือกขิงครับหญิงเมย์
ได้ค่ะรับไปเลยถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างว่าฝั่งนี้ท่านพญาไปกับท่านพญาใจแอนจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนไปชมค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณแม่แต๋วมากครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นสาวเพศสอง บอกแฟนพ่อ
พญาน้อยชมตลาด
ช่วงพญาท้าคำถาม
เห็นเราสองคนที่ไหนครับก็แน่นอนครับในช่วงพญาท้าคำถามครับ
ครับผม
เราก็มีเสื้อสวยๆจากรายการพญาน้อยชมตลาดนะครับจากช่อง PPTV HD 36มาแจกกันครับผมคำถามมีอยู่ว่าเรามาจากรายการอะไร on air ทางช่อง PPTV วันใดเวลาใดครับผม ถ้าพร้อมแล้ว ตอบเลยครับผม
รายการอะไรครับ
พญาน้อยชมตลาดครับ
ดังๆครับ
พญาน้อยชมตลาดครับ
เอาละถูกหนึ่งข้อแล้วแล้วเวลา
วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับ
เวลาแล้วครับ
เวลา
3:05 ถึงบ่าย 3:30ครับ
โอ้โห แสดงว่าพอเลิกเรียนปุ๊บมาดูรายการเราปั๊บตอบถูกอย่างนี้ก็รับไปเลยครับผมนะเสื้อจากช่อง PPTV HD ครับรายการพญาน้อยชมตลาด
เอาละฮะภารกิจของทีมเรากำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ
แม่เมื่อกี้ผมชอบเวลา
นะ
ทำได้ดีอ่ะ
ถูกต้องเลยนะครั้งที่แล้วนะเรามาแข่งกันใหม่นะ
อะไรล่ะล้วงอะไรล้วงอะไร
ล้วงนี่ไงครับโจทย์ครับผมนะฮะ
ให้ไหว้เจ้าแม่ทับทิมโดยทำตามขั้นตอนไหว้ทั้งหมด6จุด ใช้ธูปกี่ดอกให้อ่านวิธีการไหว้เจ้าแม่ทับทิมเอาเองเพราะมีขั้นตอนบอกวิธีการไหว้อยู่แล้วปลอลืมบอกไปธูปที่ไหว้อยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียก เอาแล้วไง
เอาแล้ว
ธูปที่ไหว้กลางน้ำแต่ไม่เปียก
กลางน้ำ
เอาแล้ว
ไม่เปียก
ไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมตรงไหว้เจ้าแม่ทับทิมไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาจะมีบอกเป็นจุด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 ว่าจุดกี่ดอกแต่ไอ้ธูปที่อยู่กลางน้ำ แต่ไม่เปียกธูปที่ไหว้อยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียก
อาจจะอยู่บนใบบัวเลยก็ได้
อยู่ตรงไหนวะ
แต่ต้องว่ายน้ำไปเอาเปียกอีกนะ
ก็เรียกว่ามึนตึบพอๆกันกับทีมแอปเบลเลยนะครับสำหรับทีมสงบจิตของพญาใจแอนธูปที่ใช้ว่าอยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียกเป็นใครได้ฟังครั้งแรกก็ต้องงงละครับผมยังงงเลย
เอาละครับลองย้ำโจทย์ดูนะครับตรงนี้
ไหว้6จุดไหว้6จุด แต่ละจุดมีป้ายบอก ไม่เป็นไรเราไปไหว้ก่อน
ทีหลัง
เราไปไหว้ก่อนเราไปไหว้ก่อน
อ้าวเลยสะพานไปซะแล้วครับทีมสงบจิตนี่ท่านใจแอนธูปนะวางอยู่ใต้สะพานยังไงล่ะครับไม่เห็นหรือไงนะ
เอาสิเอาสิ
แต่ธูปอะดิ
ยังไงจุดธูปบูชาเจ้าแม่ทับทิม14 ดอก
เขาให้เราหาธูปอะดิ
ไม่ปอลอหรือบอกไปธูปที่ว่าอยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียกอ๋อ
เดี๋ยวเราต้องหาธูปก่อน
ตีโจทย์ตรงนี้ให้แตก
นั่นไงครับ ยุ่งกันหัวหมุนล่ะครับทีนี้แค่คิดก็ท้อแทนทีมสงบจิตแล้วล่ะครับ มันจะไปหาธูปเจอได้ยังไง ก็เดินเลยกันมาแล้วเอาค่อยๆคิดครับพี่ค่อยๆคิดธูปที่ใช้ไหว้อยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียก
เดี๋ยวนั่งตรงนี้แหละ
พี่ ในเรือมีธูปไหม ไม่มี ธูปอยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียก ธูปอยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียก
เรือนะไม่ใช่ศาลเจ้าไอ้ทิศ
ธูปอยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียก ที่ไหนนะ ในศาลเหรอ ธูปอยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียกในศาลมีน้ำไหม
ลองดูดีๆ
ในศาลมีน้ำไหมลองดูดิ
ไม่มีหรอกมีแต่น้ำถวาย
ใช่ใช่เขาคงไม่
ใช่ไหนบอกแกน่ะใจแอน
ให้เราไหว้ไปในกลางน้ำหรอกขอขมานะเจ้าแม่นะลูกเล่นเกมอยู่นะเจ้าแม่ ลองดูดิธูปอยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียก
ไปกันใหญ่แล้วครับพญาใจแอนเข้าไปหาธูปในศาลเจ้าซะงั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิ่งผ่านไปมันยิ่งไกลจากจุดหมายนะเนี่ย
ลองคิดดิลองคิดดิพี่ มันมีสถานที่ไหน
มันอยู่กลางน้ำอะอะไรที่มันอยู่กลางน้ำอะ
ธูปอยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียก
เราสามารถเดินไปที่น้ำโดยไม่เปียกได้ยังไงอะ
ธูปอยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียกธูปอยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียกเอ๊ยยังไง
อ้าว
ธูปอยู่กลางน้ำ
เราเดินกลางน้ำโดยที่ไม่เปียกเราเดินได้ยังไงเดินกับ
ฮะ เฮ้ยธูปอยู่กลางน้ำแต่ไม่เปียกบนสะพานเปล่าไปดูดิพี่พี่สงบวิ่งดิวิ่งดิพี่สงบเจอไหมพี่ลองดู
ดูดีๆ
มีไหม พี่กลางน้ำพี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้วใต้ฐานนั่นใต้สะพานน่ะมีเชือกอยู่นะ
โอ้ยกลางน้ำเร็ว
สาวขึ้นมาสาวขึ้นมา สาวขึ้นมา
เร็วเร็วเร็ว
นั่นแหละเร็วดิอย่าช้า เวลามันเดินอยู่
ไปเร็ว
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง ไม่ต้องรอกล้องฮะไปเลย
ดูที่แล้วไม่เจอ
จุดธูปกี่ดอก ใครจุด
ไหว้ทั้งหมด6จุดนะฮะวิธีการไห
6 จุด6 จุด
ว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ
ก็เล่นลุ้นซะใจหายใจคว่ำเลยนะครับสำหรับทีมสงบจิต แต่ยังไงก็เสียเวลาไปบานเลยล่ะครับไหว้เจ้าแม่ทับทิมทั้ง6จุดด้วยธูป14 ดอกตามโจทย์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลารับวัตถุดิบกันแล้วล่ะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใช่หรือเปล่า
เรียบร้อยแล้วครับ
ทั้งหมดกี่ดอก
ทั้งหมด14 ดอกพอดีเป๊ะ
14 ดอกนะฮะสาธุถูกต้องนะฮะ
ครับผม ครับเอาแล้ว
และนี่คือวัตถุดิบที่คุณจะได้
ดูที่อะไร
ในภารกิจนี้ครับ
ดูสิ
เอาละครับไปเลยนะฮะ
แก้เบาหวาน
เริ่มชัดขึ้นมายังไอของที่จะให้ทำเป็นโจทย์อะ
มีอะไรบ้างมีน้ำตาลมีกระเทียมมีใบเตยเอาละ
เอาละ
คิดไว้คิดไว้ไม่เป็นไรยังไม่ถึงอย่าเพิ่งไปคิดตรงข้อนี้ยังไม่ถึง
โจทย์ข้อต่อไปอยู่ในมือผมอ่านเลยครับคุณใจแอน
ครับ ครับผม เอาละนี่แหละสำคัญ หลังจากที่ทำการไหว้เสร็จให้ไปที่ร้านร้านหนึ่งที่มีชื่อว่าแฟนของลุง ที่เป็นผู้ชายแล้วไม่ชอบเป็นผู้ชายต่อ แต่อยากเป็นผู้หญิง
เอาละค่อยๆคิด
ค่อยๆนึก
เลย
แฟนของลุง
แฟนของลุงคือใคร
ที่เป็น ผู้ชาย
แฟนของลุง
คือป้า แล้วไม่ชอบเป็นผู้ชาย แต่อยากเป็นผู้หญิง งงกันดิ
งงสิครับ จะไม่เหลือเลย ก็เรียกว่าเจอคอมโบกันแบบต่อเนื่องเลยนะครับคราวที่แล้วเนี่ยว่ายากแล้ว อันเนี้ยหนักกว่าครับ แฟนของลุงที่เป็นผู้ชายแล้วไม่ชอบเป็นผู้ชาย แต่อยากเป็นผู้หญิง <laughs> สู้ๆนะพี่ เดี๋ยวผมไปนอนแป๊บ
ไป
ไปนะ
ไปไหนล่ะ
เสี่ยงดวงนะ
เสี่ยงดวงไป
ไปร้านไหนเนี่ย
ร้านแม่กับร้านน้ำพริกป้าแต๋วเลย
น้ำพริกป้าแต๋วอยู่ไกลไหม
นี่เลี้ยวสะพานถึงเลยครับ
เอาไปไปเลย
ใช่เปล่า
ไปเถอะไปเถอะเขามั่นใจ
น่าจะใช่
ไป
ทวนดีๆนะ
เป็นผู้ชายแต่เป็นผู้ชายแล้วไม่ชอบเป็นผู้ชายอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าแสงสว่างจะส่องลงมาที่ทีมสงบจิตไวขนาดนี้ครับ พี่โอได้ลั่นขึ้นมาหนึ่งประโยคสำคัญว่าร้านน้ำพริกแม่แต๋วแน่เลย เชื่อผมสิ ทีมเนี้ยต้องชนะในบ้านปลายแน่ๆครับ จิตสัมผัสผมบอก เอ้า
ไม่เขาไม่รู้เรื่อง
อ้าว
ใช่เหรอ อ้าวฟุกเว้ย
ตกลงมันยังไงอะ
ป้าแต๋วอธิบายนิดนึงป้าแต๋ว
แต๋ว
อ๋อคำว่าแต๋ว
แต๋วจ้าเห็นใจเถิดนะแต๋วน้ำพริกของพี่
อ๋อ
ถูกต้องฮะ
ให้ทำการบรรจุน้ำพริกกระเทียมโทน ให้ป้าแต๋วหน่อย พอดีมีคนสั่งเยอะ พอบรรจุเสร็จให้ถ่ายรูปคู่กับน้ำพริก พร้อมป้าแต๋วแล้วโพสต์ลงเฟซบุ๊กพญาน้อย แล้วเขียนว่าพญาน้อยชมตลาด ท้าชนคนตลาดบางหลวง ไปเลยขั้นตอนแรกเลย ไปช่วยบรรจุน้ำพริก น้ำพริกกระเทียมด้วย ตรงไหนครับ ป้าอยู่ตรงไหน
ก็เรียบร้อยไปอีกทีมนะครับ เคลียร์โจทย์ได้เช่นเดียวกันกับทีมแอปแบลก็ผัดกันดีผัดกันพลาดนะครับ สูสีขนาดนี้คงต้องไปตัดสินกันในเรื่องของเวลาแล้วล่ะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครบหยุดเวลา
เอาละหยุดเวลาแล้ว
เอาละครับ ภารกิจ ก็เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะเขาบอกว่าให้ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกับป้าแต๋ว
เขาเขียนว่าไงนะ
ถ่ายรูปกับป้าแต๋วแล้วแชร์ไปในเอ้ยเขาเรียกอะไรแฟน
เพจ
แฟนเพจใช่เขียนว่าพญาน้อยชมตลาด ท้าชนคนตลาดบางหลวง
ครับผมถ่ายรูปใครบ้างนะ
ทั้งหมดได้เลยไหม
อ้าว
ถ่ายรูปคู่กับน้ำพริกพร้อมป้าแต๋วเอาเลยเนี่ยแหละถูกแล้วถูกแล้ว
พริกพร้อมป้าแต๋ว
น้ำพริกมาด้วยหยิบน้ำพริกมาด้วยมาชูด้วย
เอาละครับนะฮะจบเวลาไปเรียบร้อยนะครับหยุดเวลาไปแล้วนะฮะกิจกรรมที่ทำสำเร็จลุล่วงแต่จะถูกหรือเปล่าเวลาดีหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีกันแล้วกันเอาละครับสำเร็จแบบนี้นะฮะ เราก็มีของที่จะมอบให้ มีอยู่2สิ่งนะครับ 1. น้ำตาลปี๊บ 2. ขิงวงเล็บแก่ ต้องใช้อะไรเป็นวัตถุดิบในการประกอบจะเลือกอะไรครับพี่สงบเอาอะไร
ตามเห็นแต่จริงเหมือนกัน
แกกะโยนเลยว่าไงเฮ้ยเนี่ยพ่อแกเลยใช่ไหม
ครับเขาใช่ก็ใช่นะครับ
ถ้าใช่ก็โอเคด้วยนะเดี๋ยวเห็นด้วย เลือกใจแอน
ผมเอาขิงด้วย
จริงนะ
จริงครับ
โอเค
ใช่น้ำตาลมีแล้ว
โอเคสรุปแล้วเลือกขิงแก่นะครับถ้าเป็น ป้าแต๋วเลือกอะไรฮะสองอย่างเนี้ย โอเคเลือกเหมือนกันนะฮะ เอาละครับภารกิจที่ไปทำนะฮะเข้าไปที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมต้องมีกรรมวิธีวิธีการไหว้นะฮะแต่ละอย่างแต่ละอย่างต้องอ่านให้ละเอียดนะครับและในโจทย์เราก็บอกไปเลยด้วยนะครับว่าให้หาทูบที่นู่นที่นี่ก็กว่าจะหาได้นะต้องใบ้แล้วใบ้อีกโดยเฉพาะทีมใจแอน
โอ้ กว่าจะเดินข้ามสะพานได้ไง
ถึงแล้วเห็นเลยนะ
โอเคก็ถือว่าหาได้
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำผิดไป
อะไรคะ
นอกเหนือจาก โจทย์นั่นก็คือการตีระฆังผมนั่งตรงนั้นผมได้ยินเสียงงิ้งใคร
มีเหรอตีระฆัง
แหม
โอ้ผมเอง
ตีทำไม
บอกเจ้าแม่บอกมาถ่ายรายการนะแม่นะ
เหรอแล้วได้โจทย์เขาให้ตีไหม
โน
อ้าวทำเกิน
ฝั่งนู้นตีระฆังเหรอ
ใช่เลย
โอ้โหไม่รู้เรื่องหรือไงว่าเขาไม่ให้ตี ไม่เราอะไม่รู้เรื่องไง
เอาตีกันเหรอ
อ้าว โดนลบคนละหนึ่งแล้วนะ
โอ้โห
แต่ด้านนี้ค่ะไหว้แค่คนเดียวเท่านั้นเขาให้ไหว้3คน
เอาไปแล้ว
แปลว่า ด้านนี้นะคะได้ไปอีก-1เป็น-2แล้วนะคะ
เอ๊ะฮะลบเหรอ
ใช่ค่ะ
-2
ใช้คำว่าได้ไปด้วยนะ
และต่อไปนะคะ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้เหมือนเดิมค่ะคือ-1ฝั่งนี้
เอาเขาไหว้ถูกต้องเหรอไหว้3คนเลย
ไหว้3คนครับผม
เจ้าต่ายด้วยเหรอ
ครับผม
โอเคต่อไปภารกิจต่อไปนะคะเป็นการกรอกน้ำพริกซึ่งอยากจะแสดงความยินดีใจมากมากเพราะว่าสองฝั่งนี้ทำได้ทั้งสองฝั่ง
ปวดหัวเลยนะ
สรุปคะแนนนะคะตอนนี้-1ใช่ไหมคะบวกน้ำพริกไปอีก1กลายเป็นว่าไม่ได้เลยไม่เกิดอะไรขึ้น
ครับผม
นะสำหรับวันนี้เสมอตัวฝั่งนี้เมื่อกี้-2ได้น้ำพริกบวก1ไปกลายเป็น-1
อ้าว
วันนี้-1แต่คุณผู้ชมคะไม่ได้หมดแค่นั้นเรามีเรื่องของเวลา
ตรงนี้แหละครับ
อยากจะบอกว่าเวลาเนี่ยได้27นาทีเหมือนกัน แต่ต่างกันที่วินาที
เอาละ
เอาละเอาละ
คือฝั่งด้านนี้
เอา
เจ้าตายเหรอ
เราก็นึกว่าฝั่งด้านนี้
ในต่ายได้ไปอีกหนึ่งวันนี้ได้เป็น1คะแนนรวมกับของเดิม2คะแนนเป็น
3 คะแนน
ด้านนี้นะคะจากของเดิมนำอยู่ใช่ไหมคะ3คะแนนวันนี้ได้ไป-1เหลือ2คะแนน
คะแนนเดียวเอง
พลิกแล้วเอาละครับโอ้ย
โอ้
บอกกันต่อๆไป เราอยู่ที่ช่อง PPTV เรื่องราวดีๆ ที่คุณต้องดู วันนี้หมดเวลาอีกแล้วอะนะฮะไปพักผ่อนเตรียมตัวกันให้ดีนะพรุ่งนี้ต้องแข่งต่อนะครับ
ครับผม
โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดี
สวัสดีครับ